สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแกงฟักทองใส่หมูย่างนะเจ้า กิ๋นกับใบก้อมก้อเนาะ อันนี้ใบก้อมก้อหน้าฝนป่งปุ๊ป่งปูนนะเจ้า ภาษาไทยกลางเรียกใบแมงลักนะเจ้า หมูนะเจ้า เอามาย่างหื้อสุกเหียก่อนนะเจ้า เรียบร้อยก็ไปหั่นมาซอยบางๆ เนาะ สไลด์บางๆ นะเจ้า ฟักทองว่าหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีคำนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ไปต๋ำเครื่องแกงเนาะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะเจ้า กะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยอะ ตามด้วยน้ำปลาฮ้านะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแกงตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่เลิศบ่เลิศก็ใส่หมูย่างลงไปนะเจ้า ตามด้วยฟักทองนะเจ้า ฟักทองอ่อน เอ้ย ฟักทองแก่เนี่ย กำเดียวก็สุกนะเจ้า ใส่เกลือป่นแหน้อย น้ำตาลเล็กน้อยนะเจ้า เพิ่มรสชาติเนาะ เฮาก็ตั้งเดือดบอดๆ อยู่หั้นนะเจ้า รอสุกรอเปื่อยนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อย มาชิมรสชิมชาติ จางหยังใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ขั้นตอนก๋านจ่าวนะเจ้า ใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า จ่าวหรือส้มน้ำมันก็อันเดียวกั๋นนั่นแหละเจ้า ส้มลงไปมันจะหอมคือหอมขึ้นนะเจ้า ใผบ่ชอบความมันก็บ่ต้องจ่าวก็ได้นะเจ้า ปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะเจ้า อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ แกงบ่าน้ำแก้วใส่หมูย่างเจ้า